ครับ วันนี้พี่แตมจะมากินอันนี้ดูครับ หวาน หวานมาก อันนี้คือลูก อะไรนะครับแม่
บักแงว
แงว มันแงวจุด
เอากิน ชวน FC พี่แตมกินด้วยสิ
ไม่ไหว มากินได้ครับ
ของพี่แตมของพี่แตมเป็นแจ่วอะไรครับ พี่แตมโชว์แจ่วพี่แตมดิ นี่ของพี่แตมเป็นพริกเกลือครับ ของน้องติ๊ดล่ะ อ่ะ ของน้องติ๊ดโชว์
น้ำตาลครับ
ของน้องติ๊ดเป็นน้ำตาล นี่ค่ะโอ้ย
พี่ถุยเม็ดเหมือนว่าปืนเลยอะ
<laughs> ระวังมันผุบลงคอนะ
ปฏิเทเทนะ
อื้อหือ เป็นไงบ้าง
FC บอกว่า FC ไม่ไหว FC เปรี้ยว
อืม
FC ไม่อยากกินด้วย
เหรอ
ใช่
เอาไปกินเร็ว
อ้าย
อ้าย
นี่พริกเยอะๆเลย
พริกเยอะๆเลย
เนี่ยแบบนี้เลยครับ
หนุนโชว์หนุนน้ำโชว์อะไรแม่นะครับ
โชว์แม่หน่อย
นี่
คนเป็นน้ำตาลพัดที่กินได้
อืม
ขนแม่เป็นพิษ อันนี้ขนพี่เป็นพิษ ไม่มีโซ่เหรอ
<laughs>
เยอะ
ไหนแต่ติ๊ดทำหน้าหวานดิ